สรุปข่าวเด่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ร้อยเอ็ดได้รับเลือกเป็น4จังหวัดนำร่องบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ชี้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหัวใจของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่สะดวกรวดเร็ว ตามนโยบายยกระดับ 30 บาท บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศนำร่องการใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ระยะที่ 1 ในต้นเดือนมกราคม 4 จังหวัด คือ แพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส สามารถใช้ได้ทุกสิทธิการรักษาทั้งโรงพยาบาลรัฐทุกสังกัด โรงพยาบาลเอกชน คลินิก และร้านยาที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนเดือนเมษายน 2567 ทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 1 4 9 และ 12 จะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรับบริการในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกแห่ง และจะขยายผลครอบคลุมทั้งประเทศให้ได้ภายใน 1 ปี 8 พฤศจิกายน 2566 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลสุขภาพ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ โรงพยาบาลรัฐนอกสังกัด โรงพยาบาลเอกชน และสภาวิชาชีพทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 500 คนร่วมงาน นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ Kick Off การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV จังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2566 ณ โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางพัชราชมพูวิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวรายงาน
มะเร็งกับเข็มหนูกลัวอะไรคะ
เข็มค่ะ
เข็มกลัวมะเร็งสิลูก
10 พฤศจิกายน 2566 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมขับเคลื่อนการสื่อสารสาธารณะและสังคมแคดีพัฒน์ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวรายงาน ซึ่งมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายแพทย์นิสิตบุญรันรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธี 20 พฤศจิกายน 2566 นายเสกสิทธิ์ วริโยพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off การยืนยันตัวตนที่รพสต และอสมในชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ และเป็นการขอความร่วมมือจากอบจ.ให้รพสตในพื้นที่เร่งรัดการลงทะเบียนยืนยันตัวตนหมอพร้อม DID ตลอดจนประเมินความพร้อมด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และ Peopleware ของรพสตโดยรพสช และสสอในพื้นที่ร่วมดำเนินการและติดตามสนับสนุนณห้องประชุมอเนกประสงค์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองนาสร้างตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวรายงานพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมอีกทั้งในงานมีกิจกรรม Kick Off ลงทะเบียนยืนยันตัวตนหมอพร้อม DID สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมประชาชนทั่วไปจำนวน 400 คนครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนาสร้างและคนไข้ติดบ้านติดเตียงจำนวน 3 คน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 25 ประจำปี 2566 ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์บึงพลาญชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยในงานมีนักเรียนนักศึกษาประชาชนชาวร้อยเอ็ดและนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศให้ความสนใจเดินทางมาร่วมงานร่วมลอยกระทงเป็นจำนวนมาก